ครับก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี กับผู้ติดตามกันทุกๆคนนะครับก็วันนี้นะครับมาในช่วงเวลาก่อนเที่ยงนะครับก่อนรับประทานอาหารกลางวันก็มาเก็บงานอีกหนึ่งชิ้นนะครับเออไม่ใช่หนึ่งชิ้นดิ สามชิ้นเลยทีเดียวนะครับเจ้าเดียวนะครับเจ้าเดียวสามชิ้นเลยแต่ที่รีวิวที่ทำคลิปอยู่เป็นชิ้นเดียวนะครับเป็น power amp รถยนต์นะครับของลูกค้า ชื่ออะไรเนาะเขามีฉายาว่าลูกชิ้นนะครับอยู่บ่อหลวงนะครับอยู่ตรง อ่าแถวแถวเทศบาลหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับจำไม่ได้นะครับอยู่ตำบลบ่อหลวงนั่นแหละ <laughs> นะครับฉายาว่าลูกชิ้นนะครับ แก ยกชุดเครื่องเสียงรถยนต์นะครับทั้งหมดเลยเอามาทำเป็นกลางแจ้งนะครับนะทั้งดอกลำโพงทั้ง power amp ทั้งปรีนะครับเอาไปทำเป็นกลางแจ้งนะครับเอามาทำเป็นกลางแจ้งนะครับแต่ตู้ลำโพงนะครับ อ่าตีเป็นตู้กลางแจ้งสูตรออเดอร์หกพร้อมเสียงกลางติดอยู่ด้านบนนะครับ ก็ง่ายๆเลยแกชอบแนวเสียงรถยนต์เนาะก็เลยเอามาทำ ฟังในบ้านซะเลยนะครับแต่ก็มีปัญหานะครับใช้งานระยะยาวนะครับเนื่องด้วยจากว่ายกมานะครับแล้วก็ต่อกันเองนะครับมีปัญหาก็เสียงกลางไม่ดังมั้งหรือเบสไม่ดังสักอย่างผมก็จำไม่ได้นะก็ยกมา ทั้งชุดเลยนะครับนะผมก็เลยมาเช็คดูนะครับเจอจุดนะครับอ่าอยู่ที่ตัว power amp นะครับ นะเจอจุดเสีย อยู่ที่ power amp นะครับทั้งสองตัวเลยทั้งตัวขับซับแล้วก็ตัวขับกลางแหลมนะครับนะจุดเสียก็ แต่ละจุดไม่เหมือนกันในตัว power amp นะแต่ก็ตีว่า power amp เสียนั่นแหละ <laughs> power amp มีปัญหานั่นแหละนะก็ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้ เป็น power amp สี่ channel นะครับนะสี่ channel อาการตัวนี้ที่เจอนะครับติด protect แดงนะครับนะติด protect แดง ก็ทำการซ่อมและแก้ไขในส่วนเรื่อง protect ไปนะครับพร้อมอัปเกรด เสียง modify นิดหน่อยนะครับให้มันดุดันขึ้นอีกนิดนึงนะครับจะได้ถูกหูของลูกค้านะครับ <laughs> ลูกค้าชื่ออะไรลูกชิ้นสั่งสักถุงดีมั้ง <laughs> นะก็ ถ้าเจ้าของมาดูนะครับก็จะได้รู้ว่างานมันเดินนะครับเดี๋ยวหาว่าหายไปนานช่วงนี้งานราษฎร์งานหลวงมันเยอะนะครับนะ <laughs> หลายงานนะครับงานราษฎร์ก็มีงานหลวงก็มีนะครับมันก็เลยติดเลทช้านะติดหลายคิวด้วยนะครับต้องเข้าใจนะครับช่างคนเดียวไม่มีลูกน้องนะครับหาลูกน้องแถวนี้ไม่ได้ต้องทำคนเดียวฝีมือตัวเองล้วนๆนะ ลูกค้าคนใดรับจากมือผมไปนี่จบทุกเจ้านะครับ <laughs> นะแต่ถ้ามีลูกน้องไม่แน่ใจนะครับถ้ามีลูกน้องอาจจะไม่จบนะครับอาจจะวนกลับมาต้องเจอมือหมออีกหมอใหญ่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับนะโอเคแอมตัวนี้นะครับทำการอัปเกรดพร้อม modify เรียบร้อยแล้วนะครับของลูกค้าที่ฉายาชื่อว่าลูกชิ้นนะครับก็ถ้าเข้ามาดูก็ ก็น่าจะรู้นะงานเคลื่อนที่แล้วงานเดินแล้วเว้ยอะไรประมาณนี้นะครับนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบเสียงให้ฟังให้ชมนะครับนะ ว่าเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ยังไม่ลงตัว sink ระบายความร้อนนะครับเพราะว่าตัว body ของเขาเป็น sink นะครับ sink ระบายความร้อนก็วางไว้ก่อนนะครับก็ลองไปเปลือยก่อนนะครับก็อย่าไปอัดอะไรมากนะครับเดี๋ยวอุปกรณ์มันร้อนนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวระบายนะครับก็ test ให้เป็นแนวทางแนวเสียงได้นะครับว่าแนวเสียงมันจะเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้ทำเบสก็ได้นะครับทำกลางแหลมก็ได้นะครับเพราะว่าปรับแต่งไว้เป็นกลางคาเล็กเดินทางสายกลางนะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาลองกันนะครับนะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะภาคจ่ายไฟที่ผมจะทดสอบนะครับนะผมใช้ตัว supply นะครับตั้งไว้ที่ สิบสามโวลต์ห้าแอมป์พอนะครับเพราะว่ายังไม่ลง sink นะครับ ยังไม่ลงชุด body ของเขานะครับเดี๋ยวมันจะร้อนแล้วไหมนะครับก็ ตั้งแค่ สิบสามโวลต์ห้าแอมป์พอนะครับกระแสน้อยๆนะครับเออ เรื่องสายสัญญาณ Input นะครับนี่ Input Input ก็ยังไม่ได้เสียบเนาะ เสียบเลยแล้วกันนะครับ อืมโอเค แล้วก็ ใช้สกูไลนะครับไขควงไขควงแถวบ้านเรียกสกูไลนะครับ คนโบราณแถวบ้านผมเขาเรียกสกูไลนะครับที่นี่เรียกอะไรไขควงนะครับไม่ใช่ที่เนี่ยทั่วประเทศเรียกเขาเรียกไขควงกันแต่คนแก่แถวบ้านผมเรียกสกูไลผมก็ติดปากคำว่าสกูไลมา <laughs> นะปิด volume ก่อน ปิดความถี่ที่ผมปรับไว้ก่อนปิดก่อนเดี๋ยวมันลั่นเดี๋ยวมันลั่นนะครับ ปิดก่อนปิดก่อน โอเค อืมปิดหมดละ อืมอืมอืม อืมโอเค นะ เรียบร้อยนะครับ ส่วนลำโพง keep channel หนึ่งแล้วกัน channel ไหน channel หนึ่งก็ keep ไว้นะครับอืม อืม นะโอเคประมาณนี้ ครับเดี๋ยวผม on เลยแล้วกันนะครับ โอเค on เลยนะครับ เอาเห็นปะผมเปิด โอ ซี ไว้ อืม มันดึงกระแสเยอะเกินไปผมเปิด โอ ซี ไว้ โอเค นะ โอเคอีก channel หนึ่งนะครับ อืม นานมากไปได้ครับเดี๋ยวมันร้อนนะครับ <laughs> มันร้อนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ร้อนร้อนร้อนแล้วร้อนแล้ว อืม <laughs> นะมันไม่มีซิงค์ร้อนแล้วมือจับไม่รู้เลย อืม อุณหภูมิสะสมขึ้นมาเลยเนี่ยร้อนละร้อนละเห็นปะ เริ่มเริ่มรู้ว่าร้อนนะครับแต่จับยังจับได้อยู่นะครับ ไอ้พวกนี้ก็ ไม่ร้อนนะครับเอาอันนี้เย็นมันไม่จะต่อเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบโอเคอันนี้ร้อนคู่นี้ร้อนเพราะว่าผมต่อ ฝั่ง ฝั่งไหนไม่รู้แต่คู่นี้ทำงานร้อนนะครับแต่คู่นี้อุ่นๆอยู่แสดงว่าน่าจะเป็นฝั่งนู้นที่ผมต่อเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่ะโอเคใช้งานได้นะครับนะโอเคยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับนะ ยังไม่จบนะครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูตู้กันดีกว่านะครับนะ ตู้ผมก็อ่า แก้ไขนะครับแก้ไขใหม่นะครับปรับปรุงใหม่นะครับ ก็เหลืออีกตู้หนึ่งเดี๋ยวผมต้องยกขึ้นมาวันนี้วันนี้วันนี้จะเก็บอีกตู้หนึ่งนะครับ นะจะเก็บตู้หนึ่ง ถ้าเกิด ลูกค้าลูกชิ้นลูกค้าลูกค้าลูกค้าชื่ออะไรลูกชิ้นนะครับถ้าเกิดเข้ามาดูถ้าเกิด อ่า เห็นเนื้องานแล้วคงจะไม่มีปัญหามั้ง <laughs> แต่มันนานนะครับมันนานหน่อยมันนานงานลาดละหลวงมีแถบติดฝนด้วยอันนี้คือตัวที่ผมแก้นะครับเดี๋ยวยังไม่ใส่ฝาหน้านะครับผมแก้อยู่ นะครับแก้ฟังอยู่นะครับถ้าฟังแล้วสะเดาะหูเมื่อไหร่ปุ๊บลูกนี้ตามเลยนะครับลูกนี้คือเดิมๆเขาอยู่นะครับเนี่ยเดิมๆของเขาอยู่นะครับ <laughs> เดิมๆของเขาอยู่นะครับตัวนี้ยังไม่ได้แก้นะครับผมเอาตัวนี้เป็นหลักก่อนนะครับตัวนี้ผมแก้แล้วก็ทำสีให้ใหม่นะครับทำสีให้ใหม่เดี๋ยวผมลองฟังเสียงก่อนนะครับว่าสะเดาะหูผมหรือเปล่าถ้าเกิดมันสะเดาะหูผมอะไรปุ๊บลูกนี้ตามเลยนะครับผมเอาลูกนี้ก่อนนะครับผมต้องแก้แก้ทีลูกนะครับเพราะว่าเขามาสองลูกอันนี้คืองานเก่าแก้ใหม่นะครับแล้วก็มีชุดใหม่อีกหนึ่งชุดนะครับนะ แต่ชุดนี้นะครับไม่ได้มากับแอมรถยนต์นะครับมากับแอมบ้านนะครับชุดใหม่ก็จะเป็นดอกสิบสองนะครับที่เห็นได้เลยคู่นี้พร้อมเสียงกลางกระแหลมนะครับตอนนี้ เหลือขึ้นงานตู้นะครับตัวแอม ตัวแอมเป็นแอมบ้านตัวนี้ทำเยอะนะครับบอกเลยทำเยอะหมดไปเยอะด้วยนะครับ ทุนลูกค้าที่ให้มานี่ก็ไม่ต้องถามนะครับเกินแน่นอน <laughs> เกินแน่นอนนะครับ เกินเกินแน่นอนลูกค้าวางงบไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับแต่งบนั้นยังใช้งานไม่ได้นะครับ นะยังจับอะไรไม่ได้เพราะว่าเกินแน่นอนเพราะว่าคำนวณแล้วนะครับเกิน ก็ตีตู้ใหม่ ตีตู้ใหม่แล้วก็ทำแอมเนี่ยนะครับ เกินนะครับลูกค้าบอกว่าเอาไปก่อนนะครับเดี๋ยวส่วนต่างค่อยมาเพิ่มเติมแล้วกัน <laughs> นะโอเคนะครับก็คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เจ็ดแปด นาทีนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามในช่อง TikTok แล้วก็ทาง YouTube เอ้ย YouTube ไม่ได้ลงเลยทาง Facebook นะด้วยแล้วกันนะครับโอเค ก็ฝากกันไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะพักทานข้าวสักพักหนึ่งนะครับนะทานข้าวสักหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยมาดำเนินการต่อแล้วกันนะครับโอเคสวัสดีครับ